Hey, hey, hey. Doom, doom, come light my fire. Doom, doom. Let me take you higher. Doom, doom. I wanna feel that burning. Doom, doom, it's a wild emotion. Doom, doom. Passion and devotion. Doom, doom. Now the wheels are turning. Move your body close to mine now. Let me feel your love in divine now. Together we'll explode and we'll go boom. Boom, boom. Doom, machale, doom, machale, doom. Doom, machale, doom, machale, doom. Doom, machale, doom, machale. Doom, machale, doom, machale, doom. Doom, doom, I'm gonna make you sweat now. Doom, doom, let's get all wet now. Doom, doom, gotta get down on it. Doom, doom, till the early morning. Doom, doom, until the dawning. Doom, doom, I know that you want it. Shake your body down to the ground. Once you're on, there's no turning round. Tonight we're gonna make the world go boom. Boom, boom. Doom, machale, doom, machale, doom. Doom, machale, doom, machale. Doom, machale, doom, machale. Doom, machale, doom, machale, doom. Dance with me, dance with me. This is my philosophy. Dance with me, dance with me, oh yeah. Dance with me, dance with me. This is my philosophy. Dance with me, dance with me, oh yeah. It's burning inside, you know you just cannot hide. So don't fight the Feeling, I let your body decide. When you get down on the road, it's a wild overload, riding higher than you've ever did before. Hey, do, do, I let your body do the talking. Do, do, I wanna keep on rocking. Do, do. Doom, doom, get the rhythm of the beat now. Doom, doom, feel the fire and the heat now. Doom, doom, I take a trip to heaven. I wanna feel the wind in my hair now. Spread the power everywhere now. Feel the magic just goes inside too. Do my darling, come on, you people. Hey, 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 hey. My darling, do my darling, hey, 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 hey. My darling, do my darling, hey, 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 hey. My darling, do my darling, do.
มันสุดจริงเลย
ดูสิฮะ ดู
ขอเสียงปรบมือให้แดนเซอร์ด้วยได้ไหมคะ
นิ่งมากดูแดนเซอร์
ใช่
แดนเซอร์ตัวแดงจะเป็นลมหมดแล้ว แต่ทาทา
บ้าเขาไม่เป็นลมสิเขาแข็ง
แดงสิ
ทาทานิ่งมาก
แรง โอ้โห
ดูสิเห็นไหม
ใช่ขนาดแบบ
พิสูจน์ว่าน้องสาวแข็งแรงมาก
แข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
รักษาสุขภาพเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ยุ้ย
จะได้สร้างผลงานอย่างต่อเนื่อง
เนาะ ใช่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะฮะเป็นยังไงมีความสุขไหม
โอ้โห มีความสุข สนุกเลย
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามคาดว่า
Turn back time เลย
ไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตเช้าขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยดูเช้าขนาดนี้มาก่อน
คาดว่าคงมีอีกรอบหนึ่งอะผมว่านะ
อืม
ค่ะ
คาดว่าเดี๋ยวได้เปิดอีกรอบ
เนาะใช่ เพราะแฟนๆ
นะฮะนี่ดู
เยอะอยู่แล้วค่ะ
ขอเปิดอีกสองรอบได้ไหมคะ
นิ่งไหมนิ่งไหม มั่นใจไหมเห็นไหมฮะคือปกติคนอื่นถ้าเต้นขนาดนี้เนี่ยนะ
นิ่ง ขนาดไม่เช้านะ
จบแล้ว
ใช่
หลายคนที่มา
ค่ะ
พอเวลาร้องเสร็จ อย่าเพิ่งชวนคุยแต่นี่ดูเป็นไง
ยังยังนิ่งยังนิ่งยังนิ่ง
คุยได้เลยค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้น
ยังไหวค่ะ สู้ตาย
พูดกับแฟนๆตั้งแต่สมัยที่เขาตามเราตั้งแต่ยังเป็นเด็กหญิงอมิตาทาทายังนะ
ก็ต้องจริงๆต้องขอขอบคุณพี่ยุทธขอขอบคุณเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยนะคะ ที่วันนี้นะคะ ก็ให้โอกาสทาทามานะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วดีใจมากจริงๆที่จะได้มีคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยนะคะ เพราะว่าตัวเองก็รอมานานมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ Turn Back Time with Tata
อืม
ตอนนี้ตั๋วขายแล้วนะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
อ่า
นะฮะ อย่าลืมอย่าพลาด
ค่ะ ห้ามพลาดเลย
ไม่ว่าจะเป็นเพลงย้อนอดีตหรือเพลงในยุคปัจจุบัน
ได้ยินหมดเลยค่ะ
นะฮะอ่ะ
สี่สิบเพลง
โอ้โห แล้วยังมีแขกรับเชิญอีก
นี่อย่าอย่ามั่นใจเกินไป มั่นใจไหมเนี่ย
มั่นใจมาก
นี่ฟิตซ้อมเต็มที่เลย
มากๆเลยค่ะ energy มันมาพอมันได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
อืมใช่
นี่ไง
เพราะว่านานแล้วเนอะอืม
ค่ะใช่
ความสุขมันเกิด
ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะวันนี้บังเอิญนะฮะวันเกิดของใครเนี่ยแถวเนี้ย
อ๋อ
เย
ขอบ้คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. มีความสุขมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เหลืออีกหนึ่ง
ขอให้เป็นที่รักของลูกและสามี
อ๋อขอบคุณค่ะ
เย้
อันนี้คือคำอวยพรที่อยากได้ที่สุดถูกไหม
ก็ใช่ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะทาทาขอบคุณ
ขอบคุณมาก
อวยพรอะไรหนูบ้างสิ
ค่ะ
ขอให้มีสามีอะไรอย่างนี้
นะ
เออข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 อนะขอให้มีลูกมีสามีเร็วๆเลย
ไม่เห็น ไม่เห็นต้องเป็นกังวลเลย
เออสวยขนาดนี้
ใช่
ตอนนี้กังวลเรื่องคอนเสิร์ตก่อนดีไหมคะ
เออใช่ใช่อย่าลืมนะคะ
วันนี้ขอบคุณนักดนตรีทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และมีความสุขมากๆโอ้
Extra Band
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ